ประมาณเดือนครึ่งขยับตัวไม่ได้เลยแขนเขินหงิกงอไปหมดเลยอยู่ๆก็เป็นจากตรงนี้มาหมดเลยนี่ ขาเขินขยับไม่ได้เลยอยู่ๆก็เป็น
นี่คือคลิปที่ตัวคุณสามีเขาถ่ายเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อส่งให้หมอปลาดูครับแล้วเล่าถึงเรื่องราวนะครับว่า
อืม
ขยับตัวไม่ได้เลยแขน
นางจำลองอายุ60ปีซึ่งเป็นภรรยาเนี่ย มีอาการแบบนี้นอนแบบนอนติดเตียงเลยแล้วป่วยเป็นโรคประหลาดแล้วมือไม้ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ
ค่ะ
ก็เลยทำการส่งคลิปนี้ให้กับหมอปลาดูฮะคือจริงๆเนี่ยนางจำลองก่อนที่จะเป็นอย่างเงี้ยเขาเนี่ยนะ สภาพร่างกายแข็งแรงตื่นเช้าไปขายผักสดที่ตลาดทุกวันไม่เคยป่วยเป็นอะไร อาการเนี่ยมาช่วงวันที่30กันยายนที่ผ่านมาจู่ๆนะครับป้าจำลองเนี่ยลุกจากเตียงไม่ได้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงเฉยเลย
อืม
แล้วมือเนี่ยหงิกงอแบบนี้ตัวคุณสามีนะก่อนที่จะมาพึ่งเรื่องราวความเชื่อนะเขาเองเคยพาภรรยาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลมาแล้วหมอบอกว่าอาจเป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาท
อ๋อใช่
ให้ยามากินแต่กินยาจนหมดหมดแผงแล้วไม่หายไง
ค่ะ เอาแต่ถ้ากระดูกทับเส้นมันกินยาเฉยไม่หายนะ
นั่นไงอาจจะต้องมีวิธีการรักษาอย่างอื่นหรือเปล่าแต่เนี่ยข้อมูลในทางครอบครัวเขาบอกแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่ะในเมื่อไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วไม่หายเขาก็เลยเอางี้ลองให้ร่างทรงมาช่วยดูหน่อยเสียค่าครูไปเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ
5,000
อุ้ย
ครึ่งหมื่น
แพงอยู่นะ
แล้วหมอดูอะร่างทรงน่ะพอมาถึงอะไปทักตัวภรรยาบอกงี้ว่าที่เป็นอย่างนี้เพราะผีปอบมาสิงร่างแล้วมาไม่ได้มาตนเดียว
มาเท่าไหร่
มาตั้ง3ตน
คือปอบทีเดียวก็หายร้องไห้แล้วนะ
ใช่โอ้ยอย่าร้องอย่าร้องไม่ใช่หมายถึงปอบใจอย่างนั้น
อ๋อ
หมายถึงผีปอบกินตับไตไส้พุงนะ
เออมาถึงแล้วผีทำยังไง
ผีเข้าไปสิงในร่างของคุณป้าท่านนี้ตั้ง3ร่าง3ตน
โอ้โห
อึดอัดไตชักเลยนะ
เออนั่นน่ะสิ
เอ้าหมอปลาลงพื้นที่แล้วมาแล้วครับมาช่วยเหลือคุณป้าท่านนี้นะครับหมอปลาและทีมงานครับไม่รอช้าลงพื้นที่ไปที่บ้านของป้าจำลองที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ไปดูหน่อยอาการป่วยเป็นอย่างไรกันบ้างเมื่อหมอปลาไปถึงลองใช้มือสัมผัสที่หน้าผากของป้าจำลองครับแล้วก็ลองจับมือที่ป้าจำลองดูสิ
มาแล้ว
ว่าจะสามารถสัมผัสอาการอะไรได้บ้างคือตั้งแต่หมอปลาเดินเข้ามาจากหน้าบ้านจนถึงในห้องเนี่ยนะยังไม่มีอาการอ้วกไม่มีอาการอาเจียนไม่มีอาการแปลกๆไม่มีอาการนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับป้าจำลองยืนยันกับหมอปลาว่าไอ้ที่อาการมือหงิกงอลุกไม่ได้เนี่ยป้าไม่ได้แกล้ง
เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง
มันเป็นเอง หมอปลาบอกไม่เชื่อขอพิสูจน์หน่อยจะจับป้าจำลองลุกให้ได้งั้นไปลองดูช่วงเวลานั้นหน่อยครับ
ผมจับเฉยๆ แต่เป็นมากี่เดือนนะ
เป็น
วันที่30 กันยา
ตั้งใจด้วยอ่ะ
แขน
ไม่หักไม่หัก
โอ้โห อยู่ๆป้าจำลองแกก็ร้องโอ๊ยแขนแขนแขนเจ็บแขน
เออ
แขนหักแวว
อ๋อพอดีดึงแขนเขาขึ้นมา
แต่ถ้าสมมุติแกป่วยเป็นพวกโรคประสาททับเส้นอะไรจริงๆนั่นแล้วก็มันจะมีโอกาสเป็นอย่างนี้นะ
มีโอกาสที่อยู่ๆเดินไม่ได้เลยนะคะ
แล้วอยู่ๆจะเจ็บแขนอะไรแบบนี้มันก็เป็นไปได้คือถ้าไม่เชื่อไม่อะไรเนี่ยบางทีถ้าเห็นผู้ป่วยเขาร้องแล้วเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ
ใช่ ค่ะ อืม ใช่
หมอปลาฮะเดินตรวจรอบบ้านของป้าจำลองอีกสักครั้งแต่ก็ไม่ได้สัมผัสถึงวิญญาณอะไรได้เลยหมอปลาบอกว่า เอางี้ละกันที่ป้าจำลองเป็นแบบเนี้ยส่วนหนึ่งนะหมอปลาบอกนะส่วนหนึ่งเป็นเพราะทำงานหนัก
ป้าเชื่อดิว่า ป้าไม่ยืน
ไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วน้อยใจ
อืม
คนมันน้อยใจอะ
น้อยใจยังไง
ป่วยแกป่วย
อันนี้มันคือเรื่อง
แล้ว
แกป่วยบ้างอะไรบ้างแต่ไม่มีใครมาเยี่ยมเลย
โลก มันคือเรื่องโลกแต่วันนี้คนป่วยน้อยใจ
ก็เลยโอ้โฮทรุด
คนมัน
ไปฟังอาจารย์
เลยทรุด
น้อยใจ
อา
หนุ่มอาจารย์แก่นี่แหละ
ก็เลยมีพฤติกรรมแบบนี้อ้าวแล้วก็ฝากไปยังร่างทรงที่มาทั
โทษว่าแกเป็นปอบอาจารย์หนุ่มมันน่าโดนแจ้งความนะ
ค่ะ
กว่ามีปอบมาสิงร่าง3 ตนนั่นน่ะหมอปลา
เข้าใจไหม
เออ
อาจารย์หนุ่มถ้ามึงยังไม่หยุดพฤติกรรม
ฝากเลยนะบอกว่า
ว่า
แบบนี้กูจะพาผู้เสียหายแจ้งความเพราะคนเขารังเกียจอะ
อย่าหากินกับชาวบ้านแบบนี้นะ
มันไม่มีหรอกปอบอะ นี่มันสุขภาพไม่ทำให้คนป่วยคิดมากคนครอบครัวคิดมากชาวบ้านคิดมากพอไปฟังอาจารย์หนุ่มอาจารย์แก่นี่แหละโทษว่าแกเป็นปอบอาจารย์หนุ่มก็เลิกหลอกคนถ้าก่อนที่อาจารย์หนุ่มจะเข้าสังเทปั๊บมึงใช้น้ำลายชี้ว่าคนนั้นเป็นปอบ มันใช่เหรอ
หมอปลาบอกแบบนี้มันใช่เหรอ
เออ
หลังจากนั้นนะครับหมอปลาก็ได้พูดให้กำลังใจป้าจำลองบอกว่าไม่มีหรอกปอบเปิบอะไรที่มาสิงร่าง
อืม อา
สบายใจได้ป้าจำลองแกก็สีหน้าดีขึ้นนะครอบครัวเองก็ขอบคุณที่หมอปลาเข้ามาช่วยในครั้งนี้แต่ถ้าเป็นไปได้นะในเมื่อหมอแผนปัจจุบันพาไปรักษาแล้วที่โรงพยาบาลบอกว่าเป็นเรื่องของเส้นประสาททับนู่นนี่นั่นอะไรกระดูกทับเส้นหรืออะไร
ค่ะ ค่ะ กระดูกทับเส้น ค่ะ
ลองไปหาอีกสักโรงพยาบาลไหม
อาจจะต้องรักษาอย่างต่อเนื่องคือกระดูกทับเส้นเนี่ยมันอาจจะต้องผ่าตัดนะ
หรือ ไปหาแพทย์เฉพาะทางเลย
ใช่ เกี่ยวกับกระดูกอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคุณป้านะ
ใช่ จ้า